ครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม มาอัปเดตราคาบิทคอยน์นะครับ บี ที ซี อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบ Ethereum หกหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบหกจุดเก้าแปด Bitkub สี่สิบเก้าจุดแปดห้า เอ็กซ์ อาร์ พี ยี่สิบหกจุดหนึ่งสอง บี ซี เอช แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าสาม ยู เอส ดี ที สามสิบสี่จุดห้าสี่ บี เอ็น บี แปดพันสี่ร้อยยี่สิบสามจุดสามสาม เอ็กซ์ แอล เอ็ม สี่จุดหก เอ ดี เอ สิบเอ็ด แวน เจ็ดจุดศูนย์สอง โอ เอ็ม จี ยี่สิบสองจุดสี่ ซิล ศูนย์จุดเจ็ด เอส เอ็น ที ศูนย์จุดเก้า ซี วี ซี สามจุดศูนย์เก้า แอล ไอ เอ็น เจ สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ไอ โอ เอส ที ศูนย์จุดสามสาม แซด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดจุดหกสาม เค เอ็น ซี ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด เอ บี ที สามจุดสองสาม มานา สิบสี่จุดสาม ซี ที เอ็กซ์ ซี ห้าจุดสอง ห้าจุดห้าสอง ซิก ศูนย์จุดแปด เจฟิน หกจุดหก พาว ห้าจุดสี่แปด ด็อกคอย สองจุดสี่ ที อาร์ เอ็กซ์ สองจุดเจ็ดหก ดี ไอ สามสิบสี่จุดหนึ่งสอง ยู เอส ดี ซี สามสิบสี่จุดห้าสอง บี ยู เอส ดี สามสิบสี่จุดสี่แปด บี เอ ที เจ็ดจุดห้าสี่ เอ็ม เค อาร์ สามหมื่นสามพันหกร้อยจุดแปด อี เอ็น เจ สิบจุดเก้าเก้า บี เอ เอ็น ดี สี่สิบสองจุดสามเจ็ด ซี โอ เอ็ม พี สองพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดสองเก้า เค เอส เอ็ม แปดร้อยสามสิบห้าจุดสามเก้า ดี โอ ที หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดเก้า เอ็น อี เอ อาร์ ห้าสิบจุดแปดห้า เอส ซี อาร์ ที สิบสามจุดสองสอง จี แอล เอ็ม เจ็ดจุดศูนย์แปด วาย เอฟ ไอ สองแสนสี่หมื่นสามพันหกสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ยู เอ็น ไอ สองร้อยเจ็ดจุดหนึ่งสี่ เอ เอ วี อี สองพันเจ็ดร้อยแปด เอ แอล พี เอช เอ สามจุดหกสี่ โอ ซี อี เอ เอ็น สิบสามจุดแปดเจ็ด เอส เอ็น เอ็กซ์ เก้าสิบหกจุดศูนย์ห้า เอส เอ เอ็น ดี สิบห้าจุดสี่แปด บี เอ แอล หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่สอง ซี อาร์ วี ยี่สิบแปดจุดศูนย์สาม จี อาร์ ที สี่จุดหนึ่งหก มาทิก ยี่สิบหกจุดเก้าสาม เอ เอ็กซ์ เอส สองร้อยสิบเก้าจุดสี่ ซูชิ ยี่สิบห้าจุดแปดเจ็ด ไอ แอล วี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่เก้า ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบห้าจุดเก้าสาม ดี วาย ดี เอ็กซ์ เจ็ดสิบสี่จุดสองหก อี เอ็น เอส สามร้อยสี่สิบสี่จุดห้าแปด กาล่า ศูนย์จุดแปดเจ็ด จี ที หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แอล วาย เอ็กซ์ อี สองร้อยเจ็ดสิบ ซี เอช แซด สองจุดเจ็ดแปด จี เอฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งจุดเก้าสาม โซ เก้าร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่งสาม เอ วี เอ เอ็กซ์ สี่ร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้า เอฟ ที เอ็ม เก้าจุดหนึ่งสอง ลูน่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสอง เอ พี อี หกสิบเก้าจุดหกเก้า เอ บี เอ อาร์ หนึ่งจุดแปด แอล อาร์ ซี แปดจุดหนึ่งสอง เอ แอล จี โอ สี่จุดหนึ่งแปด ซี อี แอล โอ สิบเก้าจุดเจ็ด เอ็กซ์ ที แซด ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดหก จี เอ แอล สี่สิบสองจุดเก้าเจ็ด โอ พี ห้าสิบสองจุดหก อะตอม สามร้อยยี่สิบหกจุดสามสี่ แอล ดี โอ เจ็ดสิบหกจุดห้า เอส ที จี ยี่สิบสองจุดแปดเจ็ด เอ เอ็กซ์ แอล สิบสองจุดแปดหก เอฟ แอล โอ ดับเบิลยู ยี่สิบเอ็ดจุดสี่หก เอฟ เอ็กซ์ เอส สองร้อยสิบแปดจุดสี่สอง เอช เอฟ ที สิบสองจุดเจ็ดเก้า เอ อาร์ บี สี่สิบห้าจุดสองเก้า แอล คิว ที วาย สี่สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า พี อี อาร์ พี สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า ไอ ดี เก้าจุดสองสอง เจ โอ อี สิบสองจุดห้าแปด บี ยู บี แอล ยู อาร์ สิบเอ็ดจุดหกห้า รายงานเผยนักเทรด เอ็กซ์ อาร์ พี สายช็อต พอร์ตแตกยับสูญเงินมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม หลัง Ripple ชนะคดีครับ นี่เป็นข่าวจากสยามบล็อกเชนนะครับผม คำตัดสินของศาลถือเป็นเหตุผลสำคัญที่ผลักดันให้ราคา เอ็กซ์ อาร์ พี พุ่ง ขึ้นเกือบสองเท่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ก่อนที่จะร่วงลงในช่วงเช้าของวันศุกร์ ทั้งนี้นักเทรดสาย ช็อตที่ออกออเดอร์ในคู่เทรดของ เอ็กซ์ อาร์ พี นั้นได้สูญเงินมากที่สุดในปีนี้ บทเรียนชาวสวน นักลงทุนคริปโต ใช้เงินร้อนเทรด หวังรวยเร็วสุดท้ายสูญเงินกว่า ยี่สิบ ล้านบาท การลงทุนหุ้นหรือคริปโตจะเป็น หนึ่งในทางเลือกในการหารายได้เพิ่มเติมจากงานประจำเพื่อสร้างความร่ำรวย การที่นักลงทุนมากมายเปิดเผยความสำเร็จของพวกเขาการลงทุนในหุ้นและคริปโต ยิ่งทำให้คนทั่วไปสนใจ ที่จะเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์เหล่านี้มากขึ้น การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับผม รอบขาขึ้นของตลาดคริปโตรอบหน้าจะบ้าคลั่งยิ่งกว่ารอบที่ผ่านมา นักลงทุน วี ซี กล่าวว่าตลาดกระทิงคริปโตรอบใหม่กำลังจะมาอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ซึ่งจะทำให้รอบขาขึ้นรอบหน้านี้ดูเบาไปเลย รายงานเผยการต้มตุ๋นในคริปโตช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นั้นลดลงจากปีที่แล้วถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าตลาดหมีทำให้กำไรของนักลงทุนหดหายแต่มันก็นำมาซึ่งผลลัพธ์เชิงบวกที่หาได้ยากแน่นอน การต้มตุ๋นในคริปโตกำลังลดลงในขณะนี้ด้วยเช่นกัน บริษัทวิเคราะห์ออนเชนได้พบว่าตัวเลขของการต้มตุ๋นได้ลดลงมากถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม ตลาดหมีเป็นเหตุให้นักต้มตุ๋นหดตัว ธนาคารยักษ์ใหญ่ถูกปรับฐานมีส่วนร่วมในการตกแต่งบัญชีกว่า สองจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ โรเบิร์ต คิโยซากิกล่าวแนะให้ซื้อบิตคอยน์ในช่วงที่สหรัฐกำลังจะยกเลิกเพดานหนี้ ครับนี่เป็นกราฟ time frame สิบห้า นาที ของกราฟ บี ที ซี นะครับผม ครับ time frame หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงครับผม ครับ time frame หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ยังคง sideway อยู่นะครับผมครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ กดติดตามการบันทึกการเดินทางของ บิตคอยน์ และการลงทุนใน บิตคอยน์ ได้ในช่องทุ่งกุลาบ้านผมนะครับ ขอบคุณครับ